สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าครัวกับน้องจีวันกันนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูเป็นยำปลากระป๋องค่ะ ไปทำกันเลย เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเรามีพริก ต้นหอม หอมแดง มะนาวผงนัว น้ำปลา แล้วก็ ปลากระป๋องค่ะ พระเอกของเราเลยปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่าปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่า เดี๋ยวเรามาเกี่ยววัตถุดิบกันเลยนะคะเริ่มการหั่นหอมกันเลยนะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการหั่นพริกกันเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาหั่นหอมแดงกันนะคะ อ่าหั่นกันเลย เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ อ่าเริ่มที่ใส่ปลากระป๋องปลากระป๋องไป ปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่า โอ้ยยะ แล้วก็ใส่พริก ต้นหอม หอมแดง นี่ค่ะ มะนาว น้ำปลา ผงนัวค่ะ ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อยเด้อจ้า เยี่ยม พร้อมเสิร์ฟค่ะ